ผมว่าที่นี่ก็ไม่แพ้ที่อื่นที่ผมไปมาเลยนะผมไปมาโอ้หลายที่นะเชียงใหม่ภาคใต้นี่ลุยมาหมดแล้วแต่ผมว่าที่เนี่ย หน้าตาดีที่สุดครับผม ใช่ไหม สุดยอดมากนะครับก็ เพลงที่จบไปเมื่อกี้เป็นเพลงแรกในชีวิตของผมเลยนะรู้จักชื่อผมยังครับชื่ออะไรครับ อะไรนะ ชื่อเมย์นะครับ af11 นะครับผม ก็เพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงที่ เศร้ามากผมว่าตรงนี้ต้องมีคนที่เคยเสียคนที่รักไปหรือเปล่าครับผม โอ้โห โหนี่คือไม่เคย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวลองฟังกันดู ฉากเก่าๆยังจำได้ไหมในใจ เคยรักเธอยังไง รักเธออย่างเดิม ภาพทุกภาพยังตอนติดอยู่ในหางไป เสียงหัวเราะบนความอ่อนไหว เจ็บปวดรู้ไหมไม่อยากเคลื่อนไหว ไม่อยากจะรักใคร มันยังไม่พร้อมมีใครใช่ไหม ขอรอเธออย่างเดิม เธอ อยากกลับมาไหม อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร เหงาเกินไปรู้ไหม เธอ รอ อยู่ไม่ไป ไหน ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป ขอลืมเธอไม่ไหว ได้ดี สิ่งใหม่ๆก็เคยได้เข้ามา แต่คงไม่มีเวลาแม้นานเพียงใด แค่พรุ่งนี้วันเดียวที่ตื่นมาหายใจ และเพื่อพร้อมรอเธอต่อไป ใครร้องเป็นบ้าง เจ็บปวดรู้ไหมไม่อยากเคลื่อนไหว ไม่อยากจะรักใคร มันยังไม่พร้อมมีใครใช่ไหม ที่พอรอเธออย่างเดิ เธออยากกลับมา อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร เหงาเกินไปบ้างไหม เธอ รอ อยู่ไม่ไป ไหน ก็ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป เพราะลืมเธอไม่ไหว ได้อยู่ดี ความทรงจำที่มีฉันขอให้เลือนหายไป แต่ก็คงจะลืมเมื่อเธอมีใคร การเวลาอาจมีเงื่อนไข แต่ต่างจากใจของฉัน ที่รอเพียงเธอ เหมือนเดิม ขอเสียงคนอกหักอีกทีได้ไหม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ รอ อยู่ไม่ไป ไหน ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป ก็เพราะลืมเธอไม่ไหวได้ ดี สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมขึ้นตรงนี้เลยแล้วกันนะ โอ้ยโอ้ย โอเคครับ อย่าลืมนะครับเพลงแรกที่จบไปนะครับเพลงแรกนะครับชื่อเพลงขอฉันฟังเรื่องเศร้าของเธอนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับซิงเกิลแรกในชีวิตของผมนะครับต่อไปครับ ผู้หญิงบ้างใครรอผู้หญิงอยู่คนสวยคนสวย ดังกว่านี้ได้ไหม ขอเสียงให้น้อง af11 ครับผม
สวัสดีโคราช
ไม่เท่า